ไปเลย Extreme Dash เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันเป็นสีม่วงๆสีนี้สีรุ้งอะไร Extreme Finish Beyblade สวัสดีครับผม Zombie Sensei ครับ วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเราจะมาสุ่มตามหา Aero pegasus และ beyblade หายากโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงๆเลยครับ แต่เราต้องใช้ดวงเท่านั้นเอง ใครก็ตามที่ซื้อ beyblade ลิขสิทธิ์แท้ทาคาระโทมี่ไม่ว่าจะซื้อที่ไทยของ KC Toy สั่งนำเข้าจากฮ่องกงหรือว่าซื้อจากญี่ปุ่นที่เป็น beyblade ลิขสิทธิ์แท้เนี่ยเราก็จะได้สิ่งนี้มาครับ QR code ตรงนี้ แล้ว QR code พวกนี้มันไว้ทำอะไรสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นมีเลยพี่ มันอยู่ตรงนี้นะครับหยิบกล่อง beyblade ของคุณขึ้นมา แล้วก็เปิดด้านนี้ด้านเรียบของ beyblade ฟึบ มันก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับมันก็เป็นโค้ดสำหรับที่เราเอาคะแนนในการซื้อ beyblade เนี่ยเข้าไปใส่ในแอปแอปหนึ่งซึ่งแอปนั้นก็คือแอปนี้ beyblade อันนี้นี่เองปกติแล้วถามว่าเรามีแอปนี้แล้วก็สแกนโค้ดเข้าไปเพื่ออะไรแล้วแอปนี้มีไว้ทำอะไร เท่าที่ผมรู้หนึ่งก็คือเราสแกนเข้าไปเป็นแต้มนะครับแล้วเอาแต้มที่ได้จากการซื้อ beyblade เนี่ยไปสุ่มเป็นเหมือนเป็นกาชาไปสุ่มกาชาว่าเราจะมีสิทธิ์ได้คูปองหรือว่าได้ลุ้น beyblade สุดหายากเช่น Aero pegasus ValkyrieVolt หรือ Nightmare ตัวใหม่หรือก่อนหน้านี้ก็จะมีช้างแมมมอสสีชมพูใช่ไหมครับสองก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกับ Battle Bay Pass ได้ Bay Battle Pass หรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ไว้ติดตรงที่ชูดของเราแล้วเราก็คอยวัดแรงชูดของเราครับซึ่งผมก็ไม่มีไอ้เครื่องชูดอันนั้นเหมือนกันวันนี้ก็เลยจะมาแค่ว่าจะมาสุ่ม ตามหา Aero pegasus หรือไม่ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง ValkyrieVolt มารีวิวนะครับมันชื่อนี้ใช่ไหมก็เข้าไปในแอปกัน Beyblade เอ๊ะพูดตามไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าด้วยก็ถ่ายไว้เฉยๆเผื่อมันได้ขึ้นมาไงจะได้มี react ไว้ทุกคนจะได้ไม่หาว่าแบบโหพี่ใช้เงินแก้ปัญหาพี่ซื้อผมมีดวงไงดวงการกด beyblade ที่ผมซื้อช่วงแรกเนี่ยผมซื้อมาจากญี่ปุ่นก็เลยจะเป็นโค้ดของญี่ปุ่นครับแล้วก็ โค้ดฮ่องกงก็มีเยอะโค้ดเอเชียก็มีเยอะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไปขายเพื่อหาตังค์ซื้อ beyblade สภาพเพิ่งตื่นได้ไม่นานครับมา 3 2 1 ไป
Rare Bey Get Battle.
Rare Bey Get Battle ไปเลย วันนี้โฆษณาเหรอ เราสุ่มเจอกับวิสัทอาร์ค ไปต้องกดหรือเปล่าไม่รู้แต่กดไปก่อน คือตัวเราตัวไหนอะ ตัวเราตัวไหนวะ เราต้องกดตรงไหนอะ คือเราแค่ดูเฉยๆเหรอเฮ้ย X Dash ไปแปลว่าของเราตัวนี้แหละ ของเราน่าจะตัวนี้ โหโคตรเท่ วิสัทอาร์ควะตัวนี้ มันทำให้ลุ้นด้วยนะ โอเคชนะ spin ครับ Spin finish โอเคเราก็ได้ point มาถ้าเราชนะจะได้ point กลับมาใช่ไหมได้อะไรได้คูปอง เคโต คูปองเด็ดสื่อจะกดรัวๆเลยครับ16อันไปต่อ ขอแบบตัวโหดได้ไหม ฟืบเฮลริปเปอร์ตัวนี้เฮลริปเปอร์ go ผมอยากได้เอฟเฟกต์นี้ไปใส่ในคลิปมากเลยมันเท่ดีอะ เสียงพูดมันอะ แล้วครับสู้กับ Perseus Dark X Dash ไปเลย Extreme Dash โอ้แต่ Hell Ripper ในเรื่องมันไม่เก่งใช่เหรอ ได้ปะ อย่าไม่ลุ้นดิจะเอาก็เอาเลย เอาเราปิว Over Finish ถ้าได้ Extreme Dash อะ Extreme Finish อะมันจะได้ของแรครับ ได้อะไรอะได้คูปองไป
Rare Bey Get Battle.
Go Shoot อะไรอะมาบังไม่ได้บังอย่างนี้ไม่ได้เลย ไปแล้ว Extreme Dash อะไรอะคืออะไรก่อนโดราเอมอนเขาบอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณไม่เสถียร เชื่อมต่อใหม่ดี โอ้ได้อะไรอ่ะ
Exclusive purchase ticket.
ได้ Exclusive Purchase Ticket ครับก็คือเป็นตั๋วเอาไปแลกซื้อบิตเหลืออีก13ครั้งครับเราก็เฮ้ยอินเทอร์เน็ตอะไรเราอินเทอร์เน็ตเราดีอยู่แปลว่าคนเข้าไปสุ่มกันเยอะนั่นเนี่ยเพราะนี่เขาเพิ่งปล่อยแบบเพิ่งอัปเดตเลย อุ้ยเฮดันเบฟ ดันเบฟต้องมาแล้ว Extreme Dash เอ้า ผมไปโดนปุ่มไหมนี่เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เสีย point ป่ะโอเคต่อ มาต่อ โอเคเหมือนเดิม ไม่รู้ผมจะดื้อ มันขัดใจนะอย่าทำให้มันต้องมาบังจอมันไม่เท่ ไปแล้ว เอ้ยดับเลยเซิร์ฟเวอร์พังแล้ว อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพักเน็ตแป๊บหนึ่งรอเซิร์ฟเวอร์มันเสถียร ไปแล้วดอนเบฟ ไปเลย แปลว่า Perseus Dark ในรอบนี้เป็นกระสอบทราย Extreme Dash ถ้ามันได้ภายใน4 roll นี่มันก็ง่ายเกินนะ ปะทะ แล้วก็ปะทะครั้งนี้กระเด็นไปแล้ว Over Finish ซึม อะไรอ่ะ การ์ด
Exclusive purchase ticket.
ตัวอะไรก็ได้มาแดนเบฟไปต่อ Go shoot ไปแล้วครับปะทะกันอย่างดุเดือด Extreme Dash ไปรัวเหมือนที่ผมดูคนอื่นเขาเล่นเลย Spin Finish โอ้กระจอกเหรอเย่ Go shoot เอ้ยอย่ามาขัดอินเทอร์เน็ตไปแล้วครับ Extreme Dash เฮ้ยอย่าขัดอย่าขัดอย่า ปะทะกัน Over Finish มันเล่นเก่งเหมือนผมในชีวิตจริงเนี่ยแหละชีวิตจริงผมก็แบบนี้รัวๆไปถึงโดนเขา ไป Go Shoot อีก10 โลนะครับขออีก10 โลได้ไหม เน็ตอย่าเพิ่งตายได้ไหม Extreme Dash ไปแล้วโอ้เท่ว่ะ อยากได้ตัวนี้แล้วอ่ะ สีมันสวยดี โอเค Spin Finish ไปข้ามไปหอยจะหมดแล้วนะเหลือหลักพันแล้วนะ ไป Extreme Dash Extreme Finish ไปดิ Over Finish ไม่มีหวังอะไรทั้งนั้น คลิปนี้ไม่ได้ลงละ ก็ Extreme Line ไปซะ โจมตีมุม Spin Finish มาอีก7 ทีพอละหมดละ ไป Extreme Dash ฮู้ เท่เฉย Over Finish มาตัวไหนทำ Extreme ได้อะ ผมซื้อตัวนั้นเลยยังไม่มีพอดีเลย2ตัวนี้ กระเด็นไป เพื่อไปนอนเป็น Extreme เป็น Spin Finish Go Shoot ก็พุ่งไปชนปึ้งเกิดไฟฟ้าพืดแล้วก็เด้งออกมาเข้า Extreme Line โอ้แล้วก็วิ่งไปชิว พุ่ง แล้วก็เด้งมาชนกับ beyblade ล่องหน ป้งก็คือจอเรามัน Spin Finish โอ้ เกลือ เกลือไม่ได้อะไรแหละคลิปนี้ไม่ได้ลงแล้วที่ หมดแล้วนะไม่เหลือแล้วนะ Go Shoot ไม่ Extreme Dash สักทีหนึ่งให้เห็นเลยอะ Over Finish กูปอง 2 1 Go Shoot เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันเป็นสีม่วงๆสี เกิดอะไรขึ้น หรือปกติมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ทำไมมันสีรุ้งหรือมันเป็นสีนั้นอยู่แล้วน่าจะเป็นสีนั้นอยู่แล้วแล้วผมก็เหวอไปเอง นึกว่ามันมีอะไรพิเศษ เกลือ สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวดูมันจะมีสีรุ้งอยู่แล้วไปแล้วครับ ตรงเดิมครับเนี่ย มันไม่มีสีรุ้งแล้วอ่ะเพราะอันนี้เป็นสายป้องกันปะ เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูในฟุตก็ได้ มา Extreme Dash ไปซื้อ beyblade เพิ่มเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ โอเคครับผม หมดแล้ว ผมก็อาจจะหวังสูงเกินไปนะครับ ที่คนดวงเกลืออย่างผมจะมาได้อะไรกับแอปแบบนี้ ยังสงครามยังไม่จบก็ไปเอาทีแรกจะแจกหรือปล่อยโค้ดฮ่องกงแต่ว่าเอามากดเองน่าจะมันกว่า ก็อันนี้ไม่ถ่ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูผลสรุปเลยแล้วกันผมว่าคงไม่ได้หรอก เดี๋ยว ลุงสีลุงอะไรสีลุง โอ้ my god อะไรอ่ะ อ่านหน้าจอไม่ทัน Extreme Finish Extreme Finish ได้อะไรได้อะไร ได้ปะ Yes sir <laughs> ได้ของแรครับผมเซิร์ฟฮ่องกงปัญหาหลังจากนี้คืออะไรรู้ปะ แล้วเรามันจะแลกยังไงโอเคเดี๋ยวเรื่องแรกค่อยว่ากันครับก็ตอนนี้เราได้เป็น ValkyrieVolt S4-70V วันนี้ปล่อยวันแรก ผมได้เป็นหัวแถวแล้วครับมาสุ่มได้เซิร์ฟฮ่องกงเซิร์ฟญี่ปุ่นสุ่มไม่ได้โอเคพอใจแล้วผมไม่สุ่มละ จบฮะได้ตัวนี้มาเอาไปแลกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับไม่คิดว่าจะได้เองไงเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปกับ การได้มาของ beyblade rare ในแอปครั้งแรกเลยนะเราจะไปแลก beyblade กัน go shoot